มาดูโจทย์ข้อนี้นะครับ ข้อนี้เขาบอกว่าให้นะครับให้เราคำนวณค่านะครับ สี่ เอ็น ยกกำลังหนึ่งนะครับลบ สอง เอ็น ยกกำลังศูนย์นะครับเมื่อ n เท่ากับหนึ่งแล้วก็ n เท่ากับห้านะครับเพราะฉะนั้นไอเดียของเราก็คือเดี๋ยวเราจะแทนตรงไหนมี n นะครับเดี๋ยวเราจะแทน n เป็นหนึ่งแล้วเราก็คำนวณค่านะครับ แล้วก็ทำนองเดียวกันสำหรับ n เท่ากับห้าเพราะฉะนั้นเราก็จะได้เป็นสี่คูณอยู่กับหนึ่งยกกำลังหนึ่งนะครับลบสองคูณอยู่กับหนึ่งยกกำลังศูนย์นั่นเองนะครับโดยปกติแล้วเวลาที่เราต้องการจะคำนวณค่าอะไรนะครับมันจะมีลำดับของการทำนะครับดังต่อไปนี้ P นะครับย่อมาจากคำว่า parenthesis ก็คือวงเล็บนะครับก็คืออะไรที่อยู่ในวงเล็บเราจะทำก่อนนะครับ E ย่อมาจากคำว่า exponential นะครับก็คือเลขยกกำลังเราจะทำเลขยกกำลังเป็นอันดับที่สองนะครับ M slash D ย่อมาจากคำว่า multiplication กับ division นะครับก็คือการคูณกับการหารทำเป็นอันดับสามนะครับ A slash S นะครับก็ย่อมาจาก addition กับ subtraction ทำเป็นตัวสุดท้ายเลยนะครับผลบวกผลลบทีนี้มาดูเรื่องเลขยกกำลังนะครับอะไรก็ตามนะครับยกกำลังหนึ่งนะครับจะได้เท่ากับตัวมันเองนะครับ x ยกกำลังหนึ่งก็จะเท่ากับ x นะครับเพราะนั้นหนึ่งยกกำลังหนึ่งก็จะได้เท่ากับหนึ่งนะครับเพราะนั้นเราจะได้เป็นสี่คูณหนึ่งนะครับลบสองทีนี้หนึ่งยกกำลังศูนย์นะครับข้อตกลงของเรานะครับเรื่อง exponential ก็คือตัวเลขอะไรก็ตามที่ยกกำลังศูนย์จะมีค่าเท่ากับหนึ่งเสมอ แต่ตัวเลขตัวนั้นต้องไม่ใช่ศูนย์โอเคไหมครับก็คืออะไรก็ตามยกกำลังศูนย์จะเท่ากับหนึ่งเสมอแต่ตัวนั้นต้องไม่เท่ากับศูนย์เพราะนั้น x ยกกำลังศูนย์จะเท่ากับหนึ่งเมื่อ x ไม่เท่ากับศูนย์ ทำไมเป็นศูนย์ไม่ได้นะครับเพราะว่าศูนย์ยกกำลังศูนย์นะครับเราถูกนิยามทางคณิตศาสตร์นะครับเราถือว่ามันเป็นตัวที่ไม่นิยามนะครับหรือภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า undefined undefined หมายความว่าไงหมายความว่าศูนย์ยกกำลังศูนย์ในบางทีมันอาจจะไม่ใช่ศูนย์ มันอาจจะไม่มันเราดูเหมือนว่าศูนย์ยกกำลังอะไรมันก็น่าจะได้ศูนย์ใช่ไหมครับในจริงๆแล้วศูนย์ยกกำลังศูนย์บางทีไม่ใช่ศูนย์ แล้วก็อะไรก็ตามที่ยกกำลังศูนย์มันน่าจะเป็นหนึ่งใช่ไหมครับเพราะนั้น ก็ใช่ไหมครับหน้าค่าที่ได้ก็น่าจะอยู่ระหว่างศูนย์กับหนึ่งจริงๆแล้วไม่ใช่นะครับก็คือจริงแล้วศูนย์ยกกำลังศูนย์อันนี้เป็นข้อตกลงของเราทางคณิตศาสตร์คือเราจะไม่นิยาม ดังนั้นเราก็ได้นะครับว่ามันก็คือสี่คูณหนึ่งลบสองคูณหนึ่งนะครับก็คือสี่ลบสองเท่ากับสองนั่นเอง ถัดมาเราจะมาทำนะครับคำนวณในกรณีที่ n เป็นห้าก็ได้เป็นสี่คูณห้ายกกำลังหนึ่งนะครับลบสองคูณห้ายกกำลังศูนย์เพราะนั้นเราก็จะได้เป็นนะครับห้ายกกำลังหนึ่งก็คือห้านะครับ ห้ายกกำลังศูนย์นะครับ ก็จริงๆแล้วก็คือ กฎเกณฑ์ที่เราตั้งเอาไว้เมื่อกี้นะครับก็คือได้หนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นมันก็จะลดได้ลดรูปได้เป็นสี่คูณห้านะครับแล้วก็ลบกับสองคูณหนึ่ง เพราะนั้นสี่คูณห้าเราได้ยี่สิบใช่ไหมครับลบกับสองคูณหนึ่งก็คือสองเพราะฉะนั้นยี่สิบลบสองนะครับคำตอบก็คือสิบแปดนะครับเสร็จแล้วครับโจทย์ข้อนี้